You speak
โอเค
ตู่หน้าหมี
ไม่ใช่
Tsunami.
Yeah, oh, very good. Yeah, very good. I like you.
I'm tsunami.
Yeah, ไอตู่หน้าหมี ผมมีสิ่งดีๆที่ผมใช้อยู่มาแนะนำแว่น Ophtus Zero ใส่แล้วสบายตาเล่นเกมได้นานขึ้น ลดปัญหาอาการเจ็บหู เมื่อใช้คู่กับหูฟัง ทนทานด้วยวัสดุสุดพรีเมียม สั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่าง ใช้โค้ด ZzMan ได้รับส่วนลด 100 บาทเลยครับผม
ไม่ไว้ใจพี่เฮ้ยโอ้โห
Fortnite
อุ้ยอีมอร์ทัล
ไม่คือกลัว
อะไรอีมัน
Hey say Hey Sek แม่งเมินกูอีกสัตว์ You know ZzMan on YouTube You know? ไม่รู้มันสายหน้า มันสายหน้าวะ You search ZzMan on YouTube.
เนียงอะไร
I'm pro player.
รู้เสร็จรู้เสร็จรู้เสร็จ
Last player standing.
โอ้ยเยอะอยู่เยอะโอ้ยเยอะมันดัน
โอ้มาเชลมาเชลเข้าได้เข้าได้เข้าได้เจ็ตกับไอ้นี่อยู่ซีอยู่เอ
เซ็กเสียฮิวนะเซ็กเสียฮิวเรารีบเลยรีบ
ปันปันปันไปเล่นลอง
โอเคผมโทรหาพี่แป๊บนึงนะ
One enemy remaining.
สวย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 เป็นไงน้องโจเห็น
ฮะ
<laughs> ไอ้เสกว่าไอ้เนี่ยว่ะเห็นทรงผมใหม่พี่ยัง
ยัง
อะไรวะบอกเปิดหน้า ZzMan รอแล้ว
อ๋อ
Reloading.
เฮ้ยเห็นแล้
เป็นไงเห็นสียังเห็นสีไหมกล้องมันตลาดนั้นอ่ะมันมองไม่เห็นสีอ่ะ
ไอ้ปั้นไอ้ปั้นมันจะฆ่ากูไอ้ปั้น
ผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้วผมกลับมาแล้ว
สวย
จะอยู่บน
ไปไหนไม่ได้เลย
One enemy remaining.
สวย
เหลือตัวเดียวตัวเดียว
ไปอยู่ซีทีอยู่ซีที
ดีดีดี
โอ้โห
โอเคโอเค
โอ้โห140ฮัลโหลไม่มีใครแบบ เก็บปืนดิหวานก็หอยเก็บปืน
ไม่เล่นเท่านั้นกันแล้วเนี่ยนี่แบกอะไรแบก
โอ้ยกดผิด
อะ
กดขี้
เฮ้ยข้างบนแม่งเอ้ยถือแทบอยู่ไม่คิดว่ามันจะมี เปลี่ยนปืนได้นะแฟนทอมอยู่ข้างๆหวานก็หอย
One enemy remaining.
You know
เปลี่ยนปืนเอาปืนมาแฟนทอมหวานก็หอย
มีตัวนึง
ผมไม่เตียผมไม่เตีย
ยัดได้ยัดได้
ผมไม่เตียผมไม่เตีย กูแบกเกินไม่ได้เล่นเลยฮัลโหล
พี่วางมุมเปิดนะพี่วางมุมเปิดนะ
Planted the spike.
มาคุยกับพี่แป๊บนึงนะ
One enemy remaining.
คุยกับพี่ทำไมเรื่องอะไรค่าสินสอดโจอ่ะโจน่าจะเรียกไม่แพงหรอกมั้ง
เฮ้ย
อะไรนะ เมื่อกี้ไม่ได้ฟังอะไรนะ
ไอ้ป้านมันก็ถามว่าโจจะเรียกค่าสินสอดแพงไหม
มาเลยพี่บอล
พี่วาง
มันถือลูกซองถือลูกซองมันถือออฟถือออฟ
เอามาเนาะ
Flawless.
สวยออกมาออกมาเล่นได้เล่นได้
พี่บอลเกาะก็
พี่มันบอกว่าพี่เล่นยากในเกมบุกพี่โชว์ให้มันรู้ดิ
เฮ้ย เกาะไม่ซื้อ
ไม่มี
เฮ้ย
นี่มีบอลเนี่ย
ก็เกินหวานก็หอย ไอ้ปั้นก็เกิน
มันมีมิดมิดมิดลัดมิด
ผมยิงอะไรวะเนี่ย
อีวางอี
เอ้าวางเอจบ
วางอี
เอ้า เพิ่งรู้
ทีมกู
ออฟอยู่ไหนอะ
อีกคนนึงก็เอามีดฟันอีกคนนึงก็ไม่รู้ว่าสไปร์วางอยู่ไหน จิตใจไม่โหดเหี้ยมจัดจัดเอาออฟมาเอาออฟมาปั้นออฟมันอยู่กับบีม
อะไรนะพี่
ไอ้ปั้น
บอกว่าคนเยอะลืมซื้อก่อนแค่คุยกับพี่อยู่แม่ง
ไม่ได้ไม่ได้ออฟกูล่วงออฟกูล่วง
โอ้ยโอ้โหอะไรวะ
You will not kill my ally. Your duty is not.
เออ
รอไป
Player standing.
ปั้นเมียนติ ปั้นโชว์
พี่เงียบก่อนมันไม่ดีแล้ว
กลางไม่ดังเถียบ แล้วก็ผลของการดีใจพี่บอล
คือเรา
ทุกคนที่พี่บอลดีใจ
I know that I am by your side.
เอาออฟไหมพี่บอลเอาออฟไหมผมมีตังค์ออฟ
ไม่ ปล่อยมันไว้ตรงนั้นแหละดีแล้ว
พี่บอลพอพี่บอลพอเอาแบบพอละ เป็นไง
ปล่อยไว้ตรงนั้นแหละดีแล้ว
ไม่ได้เป็ด
พี่ไม่มีเกาะถ้ามีเกาะสหัวไปแตกไปเลยปั้นกี่เดียจริง
ตัวดีตัวดีตัวดี
timing พี่แบบเน็ตมันไม่ดีอ่ะ ping มันกากเมื่อกี้เนี้ย
คือเราตอนนี้เรารู้สึกว่าเราโคตรโทรเกมเลย
มีคนบอกอย่างจี้ปวดหัว
Last round before the switch.
หัวเลย ขอบคุณนะ
มีผมเรื่องนี้
สวัสดี สวัสดีครับพี่ถัง
เอตัวนึงเอตัวนึง
อะไรนะ
วันเอ
<laughs> มันมีคนรู้จักกูวะ
One enemy.
เอ้ย
เกิด
ปั้นเป็นปืนปั้นเป็นปืนเชื่อพี่ อันตี้ปั้นนั่นแหละสวย อันตี้สวยเออโชว์จากการจะปั้นไปมันจะเห็นน้อย อายไปอยู่ฝั่งนี้ปั้น
ไม่เห็นเหรอวะ
ใครเขาจะเห็นพี่ก็ดูดิใครเขาจะเห็นล่ะ
กระโดดข้ามหัวเป็นกระโดดยางเลยบ้าเอ้ย
มันอยู่ในสโมกเหรอ จริงปะ
อันนี้มันชอบเนียนสโมก
มันชอบเนียน smoke อ่ะไม่เห็นจริงๆหรอเมื่อกี้เนี้ย แทบจะเอาตีนเหยียบหัวมันอยู่แล้วนะเมื่อกี้เนี้ย
เอาแว่นตาสักอันไหม
เฮ้ย I can win bro
อะไรนะ
I can win
โบ โบ
ไอคิว
โบ
กระดาษกระดาษ
พี่บอยสุดท้ายพี่หายอีกแล้วเหรอ
กระดาษเข้ากระดาษ
น้องโจแม่ง ชอบบูลลี่พี่ว่ะ
นี่อะไร
พี่มีสิ่งใจ
โอเคเยอะเขาอยู่ที่หนึ่งกัน
ร้านผมจบ
One enemy remaining.
ทำอะไรอ่ะ
ลองมั่นใจ1,000 ล้านเปอร์
มั่นใจซ้ายเจ๊ขวาเจ๊
1,000 ล้านเปอร์เซ็นต์ต้องอยู่นี่
Oh my god.
ลอง ลอง1,000 ล้านเปอร์เซ็นต์ ลองจ้า
Oh my god.
Yeah, we can win bro, we can win. ปัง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  ace ปัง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  ace you know. You search YouTube ZzMan on YouTube, you know.
Can you chat me?
เออ
What?
ทีแม่
Yes, yes, T-Man T-Man Esport.
T-Man Esport.
Yeah, ZzMan Esport number one in Thailand, you know.
ไม่ได้ปืนไม่ได้ปืนไม่ได้ปืนกระดาษ
เฮ้ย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 ทางผมลบลบ
Fuck.
เฮ้ย
ไป
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ไป
สวยจะแพ้
กูติดอะไรอะบักบักบัก
เออไอ้ฟันอยู่หัว
My cameras is broken. Oh, wait. Okay.
ปวดหัวกูปวดหัวกับทีมไอ้เหี้ยเออกูก็คิดว่าบักเย็ดแม่อยู่บนหัวกู
ไม่ได้อัดคลิปไว้อ่ะ
ก็ตกใจ เอ๊ะทำไมกูวิ่งยิงไม่ได้วะ กูเกือบตาย
อะไรไหม
Yes, this should do.
แล้วตายแล้ว
What the fuck?
ว้าว
ทำอะไรก็ตายแล้ว
เยี่ยให้มันคิวบ้าง เดี๋ยวมันไม่ได้คิวออนให้มันบ้าง you know you speak หำใหญ่มาก you know you speak หำใหญ่มาก
Last player standing.
I'm China.
Yeah, you speak หำใหญ่มาก
What the meaning of I'm China?
โอเคเอาดี
Yeah, very good, very good. Again, again. หำใหญ่มาก
I'm China.
Yeah, very good.
Again?
Yeah, very good, very good.
I'm China.
Yeah, very good.
What the meaning of
You speak <laughs>
ตั้งแต่
ตู่หน้าหมี
Tsunami.
Yeah, oh, very good. Yeah, very good. I like you.
I'm Tsunami.
Yeah, ไอตู่หน้าหมี
Yeah, I'm Tsunami.
ไม่ไหวแล้ว
I like you, I like you.
ครับครับสวัสดีครับ
ผมไม่ไหวแล้ว
This goes here.
ไอ้ตูนนะ
เหนื่อยกะลากะลากะลา
Yeah, we can win, you know. We can fight.
E E E E.
Yeah.
อย่างหนาวอะ
Fuck, I'm lagging.
Spike planted.
You know aid you, you know aid you. I get it, you know. I believe you, I believe you. You know, I believe you, my friend.
Yeah.
Go, go, ปังปังปัง ace ปังปังปัง ace.
Yeah! Wow! Wow! My friend! Yeah!
Wait, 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 wait. You can see my jump.
โอ้ยสีมาจับ
Yeah!
Enemy remaining.
Go!
เฮ้ยได้ได้ไงวะ
You team I cover you. You team I cover you.
เออเขาว่าอยู่
Yeah, my friend! I love you, my friend! I love you! Yeah, very good, very good. You number one, you number one.
กองเชียร์กองเชียร์
Yeah, ปังปังปัง ace, ปังปังปัง ace, you know?
Yeah, I know. Bang, bang,
<laughs>
My God.
คือมันชอบสิ่งเยอะก่อน
บอล
กูว่ามันงงตั้งแต่กูพูดคำว่า I believe you แล้ว
ตีกะลา
เย้
เข้ากะลาเข้ากะลา
Bang, bang, ace. Bang, bang, ace.
Yeah, very good.
Oh my God, I like it.
ลองบีเข้านะ
Yeah, very good, my friend.
แค่นี้แค่
Oh,
I saw that.
I'm covering you. I'm done.
Reloading.
One shot, one shot. One shot, one long.
One enemy remaining.
Shot, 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 shot.
พี่บอล80นะ
30 seconds left.
เดี๋ยวผมจะวิ่งอย่างนี้ให้ดู
แม่งพี่เอาขอเล่นต่อนะโคตรมันเลยว่ะพี่หาเจอได้
Hey, my friend, where you come from?
I'm from Thailand.
No, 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 no. No.
I'm from Indonesia.
Oh, yeah.
โด
Thailand มันไม่น่าอยู่แล้ว
What?
Yeah, I want to go Indonesia.
This is a nice
Yeah, ขอไปอยู่กับมึงด้วยได้ไหม
Last player standing.
ลงมาแล้วพี่ในเนี้ย
Where is
อยู่ขวาตรงนั้นตรงนั้นเดี๋ยวนี่หันไป
ขวาขวาขวาพี่ขวา
30 seconds left.
กล่องกล่องพี่กล่องกล่องกล่องเอ้ยมันโดดเฟกป่าวะ
คน
โอ้โห แม่งให้หัวกูเม็ดเดียวเลย
บอกว่ามันอยู่ล่าง
Healing you.
เยี่ยมไม่เฟนมันนี่ไว้พี่นี่
Found my wire.
เอเย่
Hey, my friend, you know ประยุทธ์จันทร์โอชา you know?
No.
Match point.
Oh yeah.
I saw their desperation.
ประยุทธ์จันทร์โอชา You speak to Nami? You speak to Nami?
What is tsunami, bro? Why you laughing?
Yeah, to Nami.
Just left.
โอ้ซีซีมาซีมาเลยซีซีมาซี
สวยป่ะพี่
What the fuck?
Spike planted.
มาแล้ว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  อยู่ในไซเยอะมาก
ขวาขวาใกล้
One enemy remaining.
ตัวเดียวตัวเดียว
เจ็บเจ็บสวย
สวย
GG
GG noob
GG ด้วย
Very good bro. และวันนี้เราก็มาอยู่กันในเว็บ smilepay เป็นเว็บขายบัตรเติมเกม ID เกม item code และการเติมเงินก็มีถึง 3 ช่องทาง บัตร True Money True Wallet และธนาคาร สมัครง่ายๆแค่ใช้ Facebook แล้วมาสุ่มบัตร True ดีกว่า Let's go ไปฮะอึบอึบอึบได้ไหม ได้ไหม ได้ไหมอึบอึบโอเคนะครับ ได้มาทั้งหมด 1,000 ทูนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ แค่นี้ยังไม่พอฮะ เราไปสุ่มกันเลยดีกว่า อีกรอบฮะอึบอึบอึบได้ไหม ได้ไหม อืดโอเคครับ ผมได้มา 90 ทูนะครับ ถ้าใครอยากเล่นผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ